เปิดฉากการแข่งขันช้างแซ่บไทยแลนด์ PGA ทัวร์ 2015 โดยจะประเดิมสนามแรกที่สนามวิกตอรี่พาร์คจังหวัดหนองคายนะคะชิงเงินรางวัลรวม 1,500,000 บาท ในวันที่ 20 ถึง 24 เมษายนนี้ค่ะ มูลนิธิไทยคมแถลงข่าวโครงการมูลนิธิไทยคมฟุตบอลแคมป์ 2015 โดยจะเปิดคัดเลือกเยาวชนอายุระหว่าง 15-18 ปีนะคะที่มีทักษะและความสามารถทางด้านฟุตบอลจาก 5 ภาค รวม 55 คนมาเข้าแคมป์เก็บตัวรอบสุดท้าย ที่มหาวิทยาลัยชินวัตรระหว่างวันที่ 14 ถึง 18 สิงหาคมค่ะ ส่วนฟุตบอลอาวุโส 50-60 ปีขึ้นไปเจนิฟูดคัพ 2015 รอบคัดเลือก ตัวแทนโซนภาคเหนือตอนล่างรอบชิงชนะเลิศที่จังหวัดสุโขทัย พิษณุโลกก็เฉือนเอาชนะนครสวรรค์หวุดหวิด 1-0 คว้าแชมป์ไปครองค่ะ ส่วนชาวเจ็ดสีก็ได้ทำพิธีปิดการแข่งขันฟุตบอลเจ็ดสีพรีเมียร์ลีกหลังจากจัดการแข่งขันกัน 10 ทีมแบบพบกันหมดนะคะ และแชมป์ปีนี้เป็นของทีมชุมทางเสียงทอง โดยนัดสุดท้ายค่ะเอาชนะทีมแบดบอยไป 5-1 คว้าถ้วยกรรมการผู้จัดการสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 พร้อมเงินรางวัลโดยมีนายพลากรสมสุวรรณกรรมการผู้จัดการเป็นประธานมอบรางวัลและปิดการแข่งขันค่ะ และช็อตเด็ดในวันนี้